อยากเป็นลมทำมาเมียเพราะ อยากเป็น
เราทดสอบ นาคูณตำบลนาคูณนาคูณใหญ่ สองสองหนึ่งศูนย์ จิรศักดิ์จับฉลากสองหนึ่งสองกมล รอ
คนแรก จะแหกหมานหรือเปล่าครับอ่า
บ่ป้าบ่เว้าเลยผู้นี้อม
แดงสาม หก ที่สอง
โอ้ยเมื่อยแหนเข้าเด้กินน้ำด้วย
รอลง สองหนึ่งสองกมล จับสองหนึ่งสามภูมิ รอ
ที่สองนะครับ
ดำ ดำ สองหนึ่งสาม ภูมิจับ
มันบ่แน่เนาะ
สองหนึ่งห้าวัชระ
เพราะว่ามันพยายาม
รอ ดำ
เมื่อยแล้วโหนี่เมื่อย
รอลงดำ
เมื่อยแล้วได้โหนี่
สองหนึ่งห้าวัชระจับ สองหนึ่งหกจิรพัฒน์ รอ
สิดูมือเราดอกใบแดงนะ
แดงสาม สามหกที่สองอตวสองสอง สองหนึ่งหกจิรพัฒน์ จับสองหนึ่งเจ็ดสรัน รอ
ดำสองเฮียละแดง
ดำ ดำ สองหนึ่งเจ็ดอนันต์จับ สองหนึ่งเก้าชาญชัย ต่อ
แล้วแต่ดวงเด้อจบนี่ก็ได้ บ่ได้แม่มันสิได้เด้อ
ดำ สองหนึ่งเก้าชาญชัยจับ สองสองหนึ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อ
ไปแล้วสาม
ดำ ดำ สองสองหนึ่งศักดิ์สิทธิ์จับ สองสองสองธีรยุทธ์ต่อ ดำ ดำ
คนรุ่นนี้ให้เป็น
สองสองสองธีรยุทธ์จับสองสอง ฮัลโหล ดำ ดำ
โอ้ดำดำเยอะแล้วนะฮะ มีแดงแค่สอง
สิไปตกบ้านเหล่าน้องดุดผู้สะบ่นาน้อยผู้สะบ่ <laughs> หกสิบคนนึงเนาะ มันสิอยู่คนกลางมันเสี่ยวดันมันเสี่ยวดันแดงมันนะ
รอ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  รอรอรอ สองสองเจ็ด อนุสรณ์ ดำสองสองเก้าชัยวัฒน์ อ๋อ ดำ รอรอ ดำ รอรอ สองสองเก้าชัยวัฒน์ ดำ สองสามหนึ่งชัชวาล อ๋อ แดง ทหารกองพันที่สองกทบสองสอง
แล้วแต่ดวงเด้อนี่สุเจ้าเองจะสุเว้าถอด
สองสามหนึ่ง
ตะกี้รถแดงแดงเรียงกันเนาะวันนี้รถดำดำดำแล้วก็มาแดง ผมแม่เติมเพราะว่าเขาคาดเอาแค่หกสิบคนนึง เพราะว่าสมัครไปเลยเดชสาวเอสคน
ดำ
แล้วแต่ดวงสุเจ้าเอ๋ย เอาเบิ่งรถอำเภอตำบลเรา
หนึ่งสอง สองสามสองธนชัย
แล้ว เป็นตาแล้วว่าอยู่
ดำ
รถหลาย
สองสามสามทีเอาครับ
นี่นะครับกองเชียร์
แดงฝั่ง
ตัวเตี้ยแท้นะคือเด้ คนมันเป็นตะคือเนาะ เตี้ยก็อย่าได้มันหาได้ เด็กผู้ใส่สูทว่าเตี้ยเลย ซ้ำมันนี่เด้
สองสามสามทีเอาครับ
มันสูงกว่าซัก
สองสามห้า ธวัชชัย
อันนี้น้อยนะ จะยิ่งมันดิ
ช่วยเมือง
เอาเมือให้
ดำ ดำ
อยู่แถวที่สี่คนที่สอง
เออพอเป็นเจอมันเอาน้อยอยู่อะ
ห้าสิบสามใบ
เออ
ติดก็ปีหนึ่ง
เออเพราะว่าเอาไป เพราะว่าเอาไปแล้วเอาไปเอาไปแล้วสาวแล้วเหลือหกสิบ
ตกใจ
เป็นแต่ว่าเป็นแต่ ดำไล่แล้ว
ดำบอก ดำบอกซื้อแดงคน ขาวจะเป็นแดง คนเขาอ่ะไม่ให้เมียกับลูกมาจับ ให้มาดู ส่วนมากเขาชอบเป็น
อยากเป็นแล้ว ทำใจแล้วลูกนะ เรียนอะไร
ปีหนึ่งถ้าเป็น
ปีเดียวก็พอแล้วมันก็ห่างว่าปีนึงแป๊บเดียวนึง แล้วได้ให้นานเลยเนี่ย
ทำใจ ตอนไม่มีลูกมันก็ไม่ได้เป็นเนาะตอนมีมาเป็นตอนมีลูก
แล้วเขามาจับ คนพัน
ปีที่แล้วผ่อนผันไงถ้าจับปีที่แล้วน่าจะไม่โดน
เออ
ปีที่แล้วเพราะว่า ตำบลบ้านเสี่ยวไม่มีใครลงสักคนรอดหมด ปีนี้บ้านเสี่ยวมีอยู่สามคน
ก็มีแต่
มีมีข้างหน้ามีแฟนหนูแล้วก็มีคนหลังมีแค่สามคน
มันโอ่งมีผู้เดียว ตะบอนลูกอีแม่ รุ่นลูก รอดรอด เป็นเจอบาทโอ้ยเสียเวลาขนาด
ถ้านาการเอาน้อยอยู่ แต่ทหารบกเอาเยอะ